เน้นๆเลยจ้า อ่าฮะ นั่นนี่ขอ โอเค ออกเดินทางกันเลยครับผม เนี่ยแหละผมใช้เลือกรถถังจากสหรัฐอเมริกาล้วนๆเลยครับผม ใครหน้าไหนก็สู้ เอ้ย ดอนอเจดัก <laughs> โอเคผมพูดเล่นแค่นี้นะสมมุตินะครับ คงบินไกลยาวไปถึงอเมริกาใต้หรืออเมริกาเหนือก็ไม่ก็แคนาดานะครับ ช่างมันเถอะนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากครับ ก็เล่นเลยครับผม ไม่ต้องพูดมากฮะ น้องแคลก็คงโง่มั้ง <laughs> เดี๋ยว ผมเจอนองเลือดแล้ว ผมขอ ที่หลบก่อน ยิงก่อนยิงเลยยิงเลยครับผม ก่อนที่มันสิ ฆ่าคนอื่นโอเคมันไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตาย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  ไม่ต้องพูดมากครับผม โอ้โหตีกองเลย โอ้โห น้องเลิศกันที่แคชเมียร์อีก อี ช่วยแล้ว นี่หลบก่อนครับผม เสร็จ โน้นก็ มองอะไร โอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า เย้ ปังปัง
นัดนั้นเด้งออก
กระสุน โอ้ไม่สับ เฮ้ยมันเล็งใคร เฮ้ยหนู
เสร็จกันรีบหนีเร็ว
หอยหลอดนะครับ <chuckles> เฮ้ยนัดเดียวทำไมมันร่วงอ่ะ <chuckles> เดี๋ยวนะ ทำไมนัดเดียวแกถึงร่วงเราได้ เฮ้ยน้องสู้หน่อยดิ โอ้โห โอ้ไม่ล้อเล่นด้วยครับผม โหดว่ะ เอา เฮ้ยมันจะชนแกแล้ว อ้าว <laughs> โอ้โหหมดเลยครับผมทุกคน เอาละครับมาดูกันต่อครับผม ก็ร้อนๆนะครับยกที่2งานนี้ก็คงไม่มีแมงป่องมาต่อยรถถังเราได้นะ
ไปกันเลย
นี่ก็รถไฟแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่เคลื่อนที่หรอกของชาวบ้าน โอเค โอ้โหยาวไปหางว่าวครับผม กลัวอยู่ เนี่ย เล่นหลายครั้งแล้วผมโดนล่วงอยู่หลายครั้งแล้วผมบอกเลยว่า ต้องระวังนะ เป้าหมายของผมแล้วก็คือ M6 เฮ้ยนี่ใกล้กว่า เดี๋ยวนี่จ้า โดนไหมโดนครับ แต่ว่า ไม่โดนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะหนีได้ไหมเฮ้ยมันเล็งโอ้โหมันเล็งผมอยู่ ผมหลบเลย
เรายิงเขาเต็ม
ล้อเสียหายครับล้อเสียหาย
ตะขาบถูกยิง มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โดนไหม
ยิงเข้าจัง
โดนครับ โดนก็เข้า
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
เกาะเนี่ยมันโดนแค่บาง เฮ้ย
เราขยับไม่ได้
ล้อ ยิงล้อทำไมฮะ ตาย กู
ตีนตะขาบซ่อมเสร็จแล้วเคลื่อนที่ได้เลย
เฮ้ย
กระสุนเจาะเกราะรถถัง
โอเค กำจัดทั่วได้แล้วครับผม ก็แต่ว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะครับ เอาไงอ่ะ ไม่มีใครช่วยได้ครับผม นอกจากรอนะครับ ถ้าเรามองตรงกลางนะครับ มันจะมีไอคอนถึง7ไอคอนนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสีเหลืองก็มันก็จะเป็น มันก็คือตัวรับความเสียหายนะครับ ส่วน สีเทานะครับ สีเทาก็จะเป็นว่าปกติครับผม แต่ว่าเราเปลี่ยนรถถังไม่ได้นะครับ เรามีโอกาสชีวิตเดียวนะ เราต้องอยู่รอดเท่านั้น เฮ้ย มันใกล้จะตายแล้ว นายหน้า เสร็จครับ เฮ้ย ยกร้อนๆมาดูที่เหมืองครับผม ก็ยกที่3แล้วเนาะ แต่ถ้าว่า ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะเอาเปรียบเรา
เดินหน้า
รถไม้ครับผมไม่สนครับผม นี่ก็ไม้ก็ไม่สนครับ เฮ้ย เราควรไปกันอยู่กับพวกเขาดีกว่าไหม นี่ ที่นี่ของเราเป็น เราควรอยู่เสาไฟ <laughs> เสาไฟครับผม ไม่เป็นไร มีใครยิงแล้ว ไอ้นี่ก็โดน โอ้โหปืน
เข้าเป้าแล้ว
เ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ฮ้ยสนับสนุน สนับสนุน โอ้โห
เราตอกฝาโลงมันแน่
อุ้ย เดี๋ยว อะไรวะ อุ้ย
พลบรรจุไปแล้วเรายิงเร็วเท่าเดิมไม่ได้ละ
เดี๋ยวส้ม ตาย อู้
รีบหนีเร็วรถถังกำลังจะระเบิด
เดี๋ยวก่อน ทำไม นัดเดียว ถึงแรงขนาดนั้นนะ เฮ้ย แบบนี้ไม่โกงแบบนี้มันโกงแน่บอก ยิง โอ้ <laughs> เขาวิ่งชั่วครับผม ลงเหมืองนี่ไงนี่อยู่นี่ เฮ้ย เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ตาย อ้าวมีเพื่อนมาช่วยแล้ว หน้า โอเคเหลือคันเดียวแล้วนะครับข้างหน้าของเรา โอ้ย <laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็น ก็ตายหรอก ไม่เข้า โอ้ อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีหลุด นั่นไง สมน้ำหน้า เจริญพรนะผม โอเคมาอยู่ยกต่อไปครับผม ก็ ถือว่าเป็นการ
ไปกันเลย
มันอยู่ว่ามัน อย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่วครับ เสียดายกระสุนนะ กระสุนฟรีครับผมบอกเลย แต่ถ้ามันหมดเมื่อไหร่ก็ ตัวใครตัวมันนะครับ ช่วยไม่ได้นะ ดีครับพี่ มาเดี๋ยวผมช่วยดัน เฮ้ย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 ใจเย็นน้องใจเย็น จะรีบร้อนไปไหน เจอเป้าหมายแล้ว ไม่เข้าครับ
กระสุนสะท้อนกลับ
โอเค ถอยดีกว่าไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวรถถัง โอ้ย
ตีตะขาบรถถังเสียหาย
อันนี้ก็ขวางจังเลย เดี๋ยว จอมันเริ่มผิดปกติครับ นู่น เดี๋ยว นี่ ไม่เข้า
ยิงได้เยี่ยมมาก
กล้องเล็ง อุ้ยกล้องเล็งนี่ ยากกันนะ ว่าไหม เดี๋ยวตุ้ม กระสุนรีโหลด ขาจาง
ข้าศึกถูกยิง
เดี๋ยวเราไม่ควรใช้ระเบิดแล้วผม
นัดนั้นเข้าเต็ม
กระสุนนี้มันไม่ช่วยอะไรไม่ได้นะ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
อ้าวภารกิจ มันซ่อน อะไร อุ๊ยพลาดเป้า เฮ้ย ปึ้งตีตะขาบครับ
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เดี๋ยวก่อน ตัวโน้น เฮ้ยหรือว่าพังก่อน อะไรอะไร อะไร เอ๊ ยิงวาย แก ต้นเหตุ นี่เลยล้อ
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน เรายิงเข้าเต็ม
เฮ้ยทำไรอ่ะ
เราแค่สะกิดมันเอง
อุ้ย ต้องมองก่อนครับผม ลงนี้น่าจะจำได้ เร็วเร็วเร็วเราเข้าลงไม่ได้ ถึง
ยิงไม่เข้า
ไม่เข้า แป๊บเดียวมันก็น่าจะทำลายนะว่าไหม ไม่เข้า
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
ว่าไปแล้วเกมนี้
รถถังถูกทำลายแล้ว
ชีวิต อ้าวโง่โง่ <laughs> โง่เว้ย รถถัง <laughs> โชคร้ายอะ เป็นเศษเหล็กเลยครับผม เอาสะกิด ยิงไม่เข้าเป็นไงล่ะ ไปอ้าว ถังแกนี่มันโอ้โหใจเย็นน้องใจเย็นโอ้โห เอาแล้วมึง เอาแล้วครับท่าน ยังไงอะ แต่คงไม่รอด เฮ้ยโง่นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแผนล่อ นั่นแหละ นัดเดียวคง หลับ ดู โอเค ไม่เข้าแต่มึงหันนะมึงตาย ดู <laughs> ชีวิต โอเคครับมาอีกช่วงสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
เอา จะรีบร้อนไปทำไม เฮ้ยเอาคนไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้มั้งโอเค มันดูควบคุมยากว่าไหม <laughs> เป้าหมายหายไปไหนแล้ว เออ โอ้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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รถถังไหนวะมันรัวกระสุนขนาดนั้น
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ยิงไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทำไมกระสุนเรามันยิงไม่เข้าวะ ชิบหายแล้ว นี่เปล่าวะ น่าจะไม่ใช่มั้งนะ ขอบอกเลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เฮ้ยคันนี้ใช่ไหม ไอ้ที่มันรัวกระสุน โอ้ยากแล้วครับทุกคน หนีกระสุนมันหนีกระสุนมันหนีกระสุน โดน
เข้าจัง
เฮ้ย
ย่างมันเลย
เจ็บเจ็บโอ้วันนี้เจ็บนะบอกก่อน เฮ้ยยิงอะไร
ยิงได้เยี่ยมมาก
โอเคกระสุนมันยิงไม่เข้าครับโอเคโอเคโอเค โอ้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 เจ็บเจ็บครับเจ็บครับผม เฮ้ย มันเดินเข้ามา สะกิดสะกิด สะกิดครับสะกิดครับผม เฮ้ยรอมันมาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ไหม เอาละเพื่อนโดนทิ้งครับ มาแล้ว
รีบหนีเร็วรถถังกำลังจะระเบิด
ที่แกกวาดเรียบหมดเลยครับผม เออ ตายกู มันเล่นยากไหม ก็เล่นยากอยู่นะครับ แล้วคนอื่นล่ะ เล่นเป็นไหม ใครรู้บอกด้วยนะครับ เนี่ยแหละ ปัญหาเล่นยากเนี่ยมันก็เป็นปัญหาระดับตำบลเลยครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันต้อง เฮ้ยต้องทำอะไรมั่ง ทำลายแปดรถถังระดับกลางโอ้โหขนาดนั้นเลย หมดรถถัง โอเคครับจบครับผม